ไปเอาของจ้ะ
นี่จะออกแบบนี้เอาคือบ่ได้กระเป๋าไว้ได้ไหม
เอามาท่านไปให้ยำๆเหมือนเพื่อใส่เสื้อผ้า
ฮะมันคือบ่ได้ ไม่อยู่ นี่มันจะออกแบบนี่มันคือ
เดี๋ยว ก็มาแต่ขอนแก่นก็
นี่สิ เออก็นั่นนี่ชินตีนเลิกที่เราคอยว่า มันมันคือเป็นมันดีบ่ได้มันคือบ่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาเอาของดูถ่ายรถมาอยู่ไปรูดของมาเมื่อวานนี่จ้ะ
ขนของขนของไป
เยอะมาก
ไปเบิดหรอขนเอาของ
มาอยู่มาถือ ถือเลยบอถือดิ นี่ อุ้ยเก่งเหรอวะ มีของใส่เยอะแยะเลยจ้ะ มีแต่ของใส่
นักยังนะ
อยู่ไปเร็วๆเล่น
นักแต่ย่างไม่หรอ
เล่น เล่น
ไม่ย่างเลย
เมื่อวานคุณแม่ไปรูดของนะคะ ไป อ่า
ว่าอยู่กับถือสอบ
ไปใช้สิทธิประชารัฐ
เอาเขาบ่ค่าหรอ
สิทธิ์รูดของ
เอาเขาไปเชียงใหม่มาส่ง
เก่งมาก ๆ เลย
นะ
มาเก่งแท้อันนี้หิวของมาก็ได้
เกี่ยวเขาเชียงใหม่
สีนี่ก็งามอยู่ล่ะสีม่วงนี่
สมอยากไปอีหลีกัน
มีแต่ของใส่จำเป็นเลย
สีม่วงก็งามอยู่เด้ล่ะนี่
มีสบู่ ผงซักผ้าน้ำมัน จะไปส่งของให้ป้าอยู่เชียงใหม่น้ำจ้ะ เฮาคนเขาขึ้นเราแล้วเฮาก็จะเอาเขาไปส่งน้ำจ้ะ นี่ตากำลังคนขึ้นรถ อันนี้ตาก็จะยกขึ้นรถด้วยจ้ะ ทับหัวไว้อยู่
วันนี้ให้ตายกขึ้นรถค่ะ เฮาเกี่ยวข้าวเอาข้าวขึ้นเล้าแล้ว หลังจากที่ฤดูทำนาเสร็จแล้วนะคะก็สิส่งของไปให้ป้าอยู่เชียงใหม่ค่ะ เป็นของฝากนะคะ เฮาก็สิส่งข้าวส่ง ไปให้กินด้วย ส่งให้กันค่ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเอาขึ้นเชียงใหม่นะคะ
อืม
เอาไว้อยู่ส่งเชียงใหม่ยังไม่ตา
เดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปส่งเชียงใหม่
ส่งไว้อยู่ขึ้นรถออกไปเลย
ขับรถขึ้นปืน ไปไป
นี่ กะมีหลายคนไปอยู่เลยจ้ะ ลงมามันจะตก โอ๊ย แล้วก็จะปิดลงเลยจ้ะ พร้อมไปส่ง มียายมีแม่ก็ไปจ้ะ มาอยู่เป็นคนขับรถ บ๊ายบายค่ะ
ไปคันมัน
คันไผคันมันโหลดสาวเอาไผเอามันโหลด
เอายายทุ่งไปลองขี่เบิ่งกันนะ ขี่บ่ได้แล้วเราบ่ทันเห็น
เออมันขี่ไง